สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับ เจอกับพวกเราวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้กับเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ที่จะมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
มาวิเคราะห์เนื้อหานะครับ
ครับ
ก็ยกบทสัมภาษณ์หรือว่าบทวิเคราะห์ต่างๆของต่างประเทศเนี่ยเอามาแปลเอามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ
อือฮึ
เพื่อทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของฟุตบอลต่างประเทศ
ครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรายกหัวข้อนะครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลนะกับเกมล่าสุดที่พวกเขาทำได้แค่เสมอกับเอฟเวอร์ตันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งทั้งที่ถ้าดูจากโอกาสเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาชนะได้ด้วย
ครับ
อืม
แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้นะครับ วันนี้เนี่ยจะขอยก บทวิเคราะห์จากหนึ่งในอดีตนักเตะอย่างแดนนี่เมอร์ฟี่
ครับ
นะไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว บี บี ซี เอาไว้เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ยกมาทีละหัวข้อเลย
อ่า
ครับ
นะมีหลากหลายเรื่องราวมาพูดคุยกันในวันนี้
ครับเพราะว่าเกมที่เสมอกับเอฟเวอร์ตันเนี่ยมันเสียหาย
ครับ
เนื่องจากทำให้ตอนนี้เมื่อแข่งรวมเท่ากัน ยี่สิบเก้า นัดแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงลิเวอร์พูลไปเป็นจ่าฝูงแล้ว
ครับ
อืม
นะครับโดยมีเจ็ดสิบเอ็ด
นะครับ
แต้มมากกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งแต้ม
ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้บทวิเคราะห์ที่เราเตรียมมานะครับ มาจากอย่างที่บอกว่าเมอร์แดนนี่เมอร์ฟี่ มีแกรี่เนวิลนะครับ
อืม
แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยมีโปรแกรม เก้า นัด วัดกันเลยว่าแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงโปรแกรม เก้า นัด ใครยากใครง่ายกว่า
อืมขยับเข้าใกล้นะกว่าที่เราจะได้บทสรุป
อืม
ครับ
ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
อืม
ครับ
นะต้องใช้คำนี้ดีกว่าอีกเก้านัดที่เหลือมาเริ่มกันเลย
อืม
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับหัวข้อแรกเมอร์ฟี่ตั้งคำถามกับลิเวอร์พูลบอกว่าการเล่นแบบกลัวเกินไปเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลไม่มีความธรรมชาติแล้วก็ พอเป็นเกมเยือนเนี่ยทำให้การเล่นแบบนี้ทำให้ฟอร์มไม่ดีหรือเปล่า
อืม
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 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมอร์ฟี่นะครับเขาวิเคราะห์แบบยาวมากในใน บี บี ซี แล้วแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อ หัวข้อนี้คือหัวข้อแรกที่เขาเขาวิเคราะห์นะครับ ก็คือเขาบอกว่า คือเขาไม่ได้งัดเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าผลงานเสมอแค่เอเวอร์ตันนัดเดียว
อืม
อืม
เขาย้อนกลับให้ไปดูเกมกับที่เสมอกับเวสต์แฮม เสมอกับแมนยูไนเต็ดนะครับ เกมเหล่านั้นเนี่ยทีมของคล็อป เขามองว่าอาจจะไม่ได้เล่นแบบเสี่ยง มากเกินไปหรือเปล่า เล่นแบบว่า play safe เกินไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีแน่นอนละความกดดันเรื่องการลุ้นแชมป์มีนะครับ
อื ม
แต่ว่าในเกมเหล่านี้ พอเล่นแบบนี้เนี่ยแล้วลิเวอร์พูลมาทำแต้มหล่นเนี่ยสามนัดติดต่อกันแล้วนะเกมเยือนเสมอหมด
อืมอืม
ยิงได้ลูกเดียว
ครับ
สามนัดเสมอและยิงได้แค่ลูกเดียว
อืม
นี่คือจุดที่เขามองว่าคล็อปสมควรที่จะต้องกล้าหาญมากกว่านี้หรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมา
ใช่แล้วเมอร์ฟี่ก็บอก
อืม
ครับ
ว่าการที่เสี่ยงไม่เสี่ยงเกมเยือนเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าต้องเปิดหน้าแรกตั้งแต่นาทีแรกนะครับ
ครับ อืม
เมอร์ฟี่เขาก็ยกตัวอย่างว่าเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่ากูดิสันพาร์คเนี่ย
ครับ
ถ้าจะเล่นแบบระมัดระวังในช่วงต้นเกม
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเค
ครับ
แต่สิ่งที่เมอร์ฟี่กังวลก็คือการปรับเปลี่ยนแท็กติกระหว่างเกม การเพิ่มความเข้มข้นของเกมรุก
ครับ
ซึ่งเมื่อเอามาเทียบกับฟอร์มของลิเวอร์พูลก่อนๆหน้านี้ เมอร์ฟี่บอกว่ามาตรฐานการเล่นของลิเวอร์พูลมันดู drop ไป
อืมตรงตรงนี้เห็นเห็นเห็นชัดเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เหมือนกับ ต้นเกมอ่ะไม่ได้เสี่ยงไม่เป็นไรแต่ในระหว่างเกมก็ดูเหมือนว่าก็จะมีช่วงเวลาที่คุณก็ต้องการสามแต้มอ่ะ
ครับ อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมเอเวอร์ตันอย่างเงี้ยเขามองว่าไม่สมควรที่จะตามแต้มหลุดเลย เกมกับโอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยกับแมนยูพลาดได้ไม่เป็นไร
อืม
แต่เกมที่ กูดิสันพาร์คเขาบอกว่าควรจะต้องทำให้ได้ต้องสามแต้มให้ได้
อืมอืม
แต่แต่
คือ
อืม
ทำไม่ได้
คืออย่างเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็น
ครับ
big game เหมือนกัน
อืม
แมนยูไนเต็ดถึงแม้ตัวจะเจ็บสามตัวในครึ่งแรกแต่มาตรฐานว่ากันตามตรงเขาก็ยังดีกว่าเอเวอร์ตัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับเมอร์ฟี่นะครับที่ว่าเสมอแมนยูไม่ได้เสียหายมาก
แล้วตอนนั้นเสมอเนี่ยทำให้นำแมนซิตี้แต้มด้วยคือเป็นแต้ม
อ่า
อืม
บริสุทธิ์ด้วย
แต่แต้มเนี้ยผมว่าเมอร์ฟี่เขาตอกย้ำที่ว่านัดที่แล้ว
อืม
ครับ
ไม่เสี่ยงเยอะแต่ก็ยังนำจ่าฝูงแต่นัดเนี้ยพอไม่เสี่ยงแล้วเสียจ่าฝูงเนี่ย
ครับ
ความแตกต่างมันเห็นได้ชัดเลยนะ
อืมมันเกิดเป็นความผลกระทบที่มันตามมานะ
อืมอืม
ครับ
คือผลงานในบ้านการเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยเราไม่ค่อยเป็นห่วง
ครับ
คือเรารู้คล็อปไม่เคยประสบปัญหาความหวาดกลัวแบบนี้ทุก
ครับ
อืม
ครั้งที่เล่นในแอนฟิลด์จะมีการปรับแท็กติกหรือว่ารายชื่อของผู้เล่นเนี่ยที่มันไว้วางใจมากกว่านี้แ
ครับ
ครับ
ต่ทำไมการเป็นทีมเยือนเนี่ย
ครับ อืม
ถึงประสบปัญหาอันนี้เป็นสิ่งที่เมอร์ฟี่เขากำลังตั้งคำถามอยู่
อืม
ใช่ครับ
อาจจะเหมือนกับแฟนๆลิเวอร์พูลทั่วโลกที่กำลังตั้งคำถามกับกับทีมรักของตัวเองณเวลานี้ก็เป็นไปได้ข้อต่อมาครับหลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วง
ครับ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มตกลง
ครับผม
อย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วมีหลายๆ ครั้งที่เจ้าตัวมีโอกาสทำประตูได้แต่ก็พลาดไปนะครับไม่สามารถผลิตสกอร์จากโอกาสทองที่เกิดขึ้นในเกมได้แต่พอมันเป็นแบบนี้ครับหายไปหนึ่งคนคนอื่นๆที่น่าจะสามารถทดแทนตำแหน่งนี้ได้ก็ไม่สามารถทำได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เมอร์ฟี่พูดออกมา
อืมอืมอืม ครับ ก็ต้องยอมรับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นความหวังสูงสุด
ครับ
ในการจบสกอร์
อืม
ของทีมจริงๆแล้วก็ตอนนี้ไม่ยิงมาสามนัดติดต่อกัน
ครับ
ซึ่งเป็นสถิติไม่ยิงต่อเนื่องกันนานสุดตั้งแต่มาอยู่ลิเวอร์พูลเลย
ใช่ ตั้งแต่มาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับ การเล่นในฟุตบอลลีกสองนัดเนี่ยเขาต้องยิงแล้ว
อืม
และนัดที่สามเนี่ยมาไม่ยิงนี่คือสถิติใหม่
ครับ
อืม
นะเมอร์ฟี่เนี่ยเขาก็บอกว่าในช่วงหลายเกมเยือนที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นด้วยแนวคิดที่ว่าเล่นให้แน่นอนไว้ก่อน แล้วก็ให้สามกองหน้าทำประตูมีซาร่าฟีมิโนซาดิโอมาเน่ซึ่งเมอร์ฟี่บอกว่าจริงๆเกมที่กูดิสันพาร์คถ้าโมฮัมเหม็ดซาร่าคมๆกว่านี้
ครับ อืม
ก็น่าจะชนะได้แล้วคำวิจารณ์หลังจบเกมมันก็อาจจะแตกต่างไปเช่นอ่ะแผนการเล่นอาจจะไม่ได้หวือหวาแต่เก็บสามแต้มได้ก็ถือว่าโอเค
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันมีโอกาสนะ
อืม
อย่างที่เราก็พูดกันในฮาล์ฟไทม์แล้ว แล้วก็เชื่อว่า
ครับ
เพื่อนๆ แฟนๆกีฬา แฟนๆฟุตบอลทุกทีมเลยที่ได้ดูเกมเนี้ย
อืม
ก็น่าจะเห็นว่าซาร่ามีช็อตหลุดเดี่ยวสองครั้ง
ครับ
แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้
อืมครับคือแต่ว่าบทบาทมันเป็นหนักที่ซาร่าคนเดียว
ครับ
อ่า
แทนที่คนอื่นจะสามารถ support ได้ในเกมที่
อ่า
ซาร่าหายไป
ครับครับ
นะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีมาเน่ทำได้ฟิมิโน่ทำได้
อืมอืม
แต่ว่าในช่วงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเกมกับเอเวอร์ตัน
อืม
มันไม่มีคนที่คอย support ตรงจุดนี้เลย
ก็นี่แหละตะกี้เดี๋ยวเราจะเปิดแผนให้ดูก็คือเมอร์ฟี่เขาอธิบายไว้ด้วยว่าพอไปดูแผนการเล่นแล้วเนี่ยจะยิ่งเห็นภาพชัดว่าพอสามคนข้างบนทำไม่ได้เนี่ย
ครับ
เราจะมาหวังใครให้ทำประตู
อืม
อืม
ดูสามคนนะครับฟาบินโญเฮนเดอร์สันไวนาดุมเขาบอกว่าพวกนี้เล่นคล้ายกันไปหมดเลยนะครับและ
อืม
อืม
นี่รวมถึงตัวสำรองเนี่ยนะอย่างเช่นเกอีต้า
ครับ
อ่าเจมมิลเนอร์คือพวกนี้จะเป็นไม่ box to box ก็ holding midfield
คือมันมันแบ่งชัดเลยนะ
ครับ
ว่ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเป็นสองสไตล์จริงๆสไตล์
ครับ
holding ก็ฟาบินโญกับเฮนเดอร์สัน
ครับ
ส่วน box to box ไวนาดุมเจมส์มิลเนอร์แล้วก็นาบีเกตา
ครับ
อืม
มันมีมิดฟิลด์สอง type
อืม
แต่สิ่งที่เมอร์ฟี่กำลังจะสื่อก็คือ type ที่สามารถเติมขึ้นไปหวังทำประตูในยามที่สามตัวรุกฟอร์ม
อืม
อืม
ฝืดได้
คือมันมีสถิติด้วยนะว่า
อืม ครับ
มิดฟิลด์ห้าคนของลิเวอร์พูลเนี่ยทำประตูได้แค่ห้าลูกมาจากเจมส์มิลเนอร์สามลูกไวนาดุมสองลูก
โอ้โห ครับ อืมอืม
อืม
และอย่างที่เราบอกกันไปว่าดาบิดซูบาคนเดียวก็ทำไปหกลูกแล้ว
โอ้โห
อืม
มันคือความแตกต่างที่ว่าด้วยสไตล์ของมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลอ่ะยังไม่สามารถที่จะเติมขึ้นไปสอดหรือว่าทำประตูได้มากเท่าที่ควร
แล้วเมอร์ฟี่เขาก็บอกด้วยว่าจริงๆเขาเคยดูลิเวอร์พูลเล่นอีกแผงหนึ่ง
อืม
ครับ
ครับ
ก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก่อนหน้านี้เคยใช้เป็นมิดฟิลด์ holding สองคนแนวรุกก็ซาร่าฟิมิโนฟิมิโนเป็นหน้าต่ำแล้วก็ซาร่าไปยืนหน้าเป้าถูกไหมแล้วเขาบอกว่าแม้
ครับ ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่งเนี่ยเกมรับโดยรวมจะไม่ดีเท่า สี่ สาม สาม
ครับ
แต่ภาพรวมเนี่ยเกมรุกก็สามารถสร้างอันตรายได้มากกว่าใส่ตัวรุกได้มากกว่านี่คือแผนที่คล็อปสามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่กูดิสันพาร์คแต่ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ยอมเปลี่ยนยังยึดระบบ
อืม
สี่ สาม สาม ในกูดิสันพาร์ค
อื
อืมก็อย่างที่ผมคุยกับปีเตอร์โบ๊ทเมื่อ
ม
half time เมื่อเที่ยงนะครับเมื่อเมื่อเที่ยงก็ปีเตอร์โบ๊ทพูดมาคำหนึ่งว่าในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน
ครับ เปลี่ยนเอามิดฟิลด์ออกก็คือเอาเฮนเดอร์สันออก
เอาเฮนเดอร์สันออก แล้วมีการปรับเปลี่ยนเอาชากิรี่ลงมามีพยายามปรับพยายามปรับไปเล่น
อืมอืมอืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพอมาเกมเนี้ยทั้งที่ควรจะปรับอย่างที่เมอร์ฟี่บอกนะครับแต่ว่าเจอร์เก้น
ใช่ใช่
คล็อปป์ไม่ปรับ
อืม
อืม
เลือกพยายามทำในแบบเดิมเขาใช้คำนี้เลยนะครับ
อืม ครับ
เลือกพยายามทำในแบบเดิมจนจบเกมแม้ว่าจะเปลี่ยนตัวแต่ว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย
อืม
อ่าทางเอเวอร์ตันเขารับมือได้
อ
อ่าแล้วมันก็น่าคิดอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานที่แข่งกันเนี่ยเอเวอร์ตันก็ใช้มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยแค่
ืม
ครับ
สองคน
ครับ
มีบางช่วงถอดหมอกการเชนเดอรินออกเติมอันเดโกเมสลงมา
ครับผม อืม
ก็ยังเป็นสองคนแต่ว่าพวกสื่อหลายสื่อก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะมิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันก็สองคนทำไมลิเวอร์พูลไม่ยอมเสี่ยงถอดมิดฟิลด์ออกสักคนหนึ่ง
ครับ
แล้วเติมตัวรุกเพื่อปรับไปเล่นเป็น
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อหวังจะเอาสามแต้มซึ่งต้องยอมรับว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการสามแต้มยิ่งกว่าเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีก
ใช่ครับ
อืมพอเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้นึกถึงฟิลิเป้คูตินโญ่ไหม
อืม
นึกถึง
นึกถึงนะ
อืมอืมอืม
แล้วนึกถึงหลายคนเลย
ครับ
นาบิลเฟคีที่ตกเป็นข่าวเมื่อตอน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ซัมเมอร์ ก็พลาดไปเพราะว่าอาจจะเรื่องของหัวเข่าที่ตรวจแล้วเจอประวัติอาการบาดเจ็บที่ไม่น่าพึงพอใจทีม
ครับ อืมอืม
ทีมงานทุกคนลงความเห็นว่าไม่เอา
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถหาเป้าหมายที่แทนเฟคีได้ พอมันมาถึงจุดเนี้ยเราก็มองเห็นเลยว่าเฮ้ยมันขาดจริงๆสำหรับผู้เล่นที่
อ
ใช่ใช่
ืม
เชิงสร้างสรรค์
จริงๆเนี่ยเหมือนที่เราเคยพูดกันหลายรอบแล้วในเจาะ
อืม
ครับ
ประเด็นก็คือนาบีเกต้าถ้าเขาเล่นได้เหมือนตอนอยู่แอร์เบีไลป์ซิกนะ
ครับ
จะน่าจะช่วยลิเวอร์พูลได้มากกว่านี้เช่นพวกมิติการเอาความคล่องตัวไปสู้
ถูกต้อง
หน้ากรอบเขตโทษ
หรือจะเป็นลูกยิงไกล
ลูกยิงไกลลูกจ่าย key pass แต่ก็ต้องยอมรับว่านาบีเกต้ายังยังปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ไม่เต็มที่
คือยังทำไม่ได้ตามที่เจอร์เก้นคล็อปหวังแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ชากิรี่ฟอร์มดีไง
อืม ครับ
เขาก็เจอร์เก้นคล็อปก็เลยมองว่าชากิรี่นั่นแหละคือตัวที่สร้างสรรค์โอกาสได้แต่ว่าช่วงหลังก็
อืม ใช่ใช่
drop ลงไป
ใช่
อืมมันก็สอดคล้องกับหัวข้อต่อ
ครับ
อ่า
มานะเรื่องราวของชากิรี่มีช่วงที่ฟอร์มดีอย่างที่โค้ชแอคบอกไป
ครับ
ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเปลี่ยนลงมาแล้วมันทำให้รูปเกมได้เปรียบขึ้น
อืม
ครับ
บางครั้งเนี่ยโหเปลี่ยนจากเกมตื้อๆตันๆเป็นเกมที่สามารถเปิดเกมรุกเข้าใส่คู่แข่งได้แล้วเมอร์ฟี่เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเพราะเหตุใดเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้
ครับ ครับ
พอตื้อๆตันๆแบบนี้ไม่มีคนที่คอยช่วยในการเล่นเกมรุกแล้วทำไมถึงลดความสำคัญของชากิรี่ลง
อืมคือเมอร์ฟี่เขาพูดดีมากนะครับเขาบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ทราบหรอกสาเหตุที่ชากิรี่โดนให้ความสำคัญน้อยลงเพราะมันอาจจะเกิดขึ้นในสนามซ้อมและเขาก็ไม่ได้อยู่ในสนามซ้อมของลิเวอร์พูล
ใช่
จุดนี้เขาพูดดีมากเขาวิเคราะห์ในแบบที่ไม่ได้ฟันธงแล้วด่าอย่างเดียว
อืม อืม
แต่ชากิรี่เนี่ยก็เป็นคนที่ก่อนหน้านี้
ครับ
สร้างความแตกต่างให้ลิเวอร์พูลได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใจครับที่แดเนียลเมอร์ฟี่จะตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยอย่างชากิรี่เนี่ยก็ผ่านเกมใหญ่ๆมาหลายครั้งทั้งระดับทีมชาติระดับสโมสร
ครับ
ทำไมพักหลังเจอเก้นคล็อปถึงไม่ค่อยให้โอกาส
ใช่ ใช่หนึ่งมีประสบการณ์กับเกมใหญ่อันนี้ที่เมอร์ฟี่บอกนะครับอย่างที่โบ๊ทบอกมีประสบการณ์เกมใหญ่ทั้งทีมชาติสโมสรเล่นมาหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้คุณสมบัติของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพละกำลังสูงมีการทำประตูที่ก็โอเค
อ่า ครับ
เล่นลูก set piece ได้ยิงไกลก็ได้ แต่เจอร์เก้นคล็อปเขางงมากๆว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อป ถึงไม่ค่อยใช้เลยนะตั้งแต่ผ่าน ช่วงคริสต์มาสมา
อ่าฮะ
ฟอร์มตกลงไปอาจจะฟอร์มตกในสนามซ้อมอย่างที่เขาบอกว่าอาจจะทำได้ไม่ดีแต่งงมากๆโดยเฉพาะเกมในเมอร์ซี่ไซด์
อืม
เขาบอกว่าเข้าใจนะว่าที่โอริกี้ได้ลงก่อนเพราะว่าเกมกับวัตฟอร์ดทำได้ดี
ครับ เล่นดียิงได้
อืม
อ่าในสูตรเล่นทางปีกฝั่งซ้ายนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเขาเองเขาบอกว่ายังไงเขาก็จะส่งชากิรี่ก่อนโอริกี้
อืมหรือหรือคิดอีกมุมหนึ่งนะ
ครับ
ต่อให้ไม่ส่งชากิรี่ลงเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาตั้งคำถามอีกว่า ถ้าไม่ใช่ชากิรี่ก็ควรจะเป็นตัวรุกคนอื่นไหมอย่างเช่นตอนที่เอาซาดิโอมาเน่ออก
ครับ
แล้วส่งอดัมลาลาน่าลงไปถ้าเปลี่ยนจากถอดมาเน่ไปถอดมิดฟิลด์อย่างเฮนโด แล้วเติมคนอื่นที่ไม่ใช่ชากิรี่ก็ได้ เช่นแดเนียลสเตอริดก็ได้
อ่ายัดกองหน้าเข้าไป
อืม
อย่างน้อยๆให้มันเป็น offensive มากยิ่งขึ้น
ครับ
มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมหรือเปล่า
เออแต่เขาก็งงขั้นที่สองเขางงไปแล้วว่าไม่ใช้ตัวจริงขั้นที่
อืม
อืม
สองเขางงว่าก็ปล่อยนั่งสำรองไม่ใช้ด้วย
เออเออ
อืม
เมอร์
เออ
คือไม่ไม่เป็นตัวจริงไม่ได้ออกสตาร์ทเนี่ยไม่เท่าไหร่ยังพอเข้าใจได้อะอาจจะมองที่ว่านักเตะมีอายุแล้ว
ฟี่งง <laughs> ครับ
ครับ
อาจจะเก็บไว้เป็นตัวเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งหลังหรือว่าช่วงประมาณสักผ่านไปแล้วหกสิบนาที
เออ
อืม
อันนี้พอเข้าใจได้แต่อันนี้คือ ก็นั่งสำรองอยู่งั้นอะไม่ได้เปลี่ยนลง
ครับ
ครับ
สนามไปเล่นด้วย
ใช่ชากิรี่ไม่ได้ลงมาหลายนัดแล้วเหมือนกัน
อืมอันนี้แหละคือสิ่งที่เมอร์ฟี่เขาบอกว่าบางทีคล็อปอาจจะมองข้าม
นะ
อืมอืม
มองข้ามนักเตะที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้นะหรือว่าสามารถลงไปแล้วสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้
ครับ ผมเชื่อว่าเมื่อวานน่ะถ้าเปลี่ยนจากเอาอดัมลาลาน่าลงเป็นชากิรี่ลงผมว่าแฟนบอลจะหัวร้อนน้อยกว่าเดิมพอสมควร
อืม
อืม
หรือต่อให้เป็นอดัมลาลาน่าอย่างที่ผมบอกหรือว่าชากิรี่ก็แล้วแต่
ครับ
ถ้ายังเก็บมาเน่เอาไว้
อ่าถูก
และเอาชากิรี่หรือว่าอดัมลาลาน่าเนี่ยไปเล่นในบทบาทที่เป็นตัวรุกตรงมิดฟิลด์คือเอาตัวรับออกคนหนึ่งจะเอาจอแอแดนเฮนเดอร์สันหรือเอาฟาบินโญออกคนหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ผมว่า อ่าแฟนลิเวอร์พูลค่อนข้างโอเคนะ
อื
คิดว่า
นะแต่ว่าตัวเจอร์เก้นคล็อปเขาก็
ม
ครับ
โดนถามเรื่องนี้สื่อก็ถามครับว่าเอ้ย
เออ
ทำไมคุณไม่เสี่ยงมากยิ่งขึ้นเช่นถอดกองกลางแล้วเติมกองหน้า
อืม
เจอร์เก้นคล็อปเขาออกแนวแขวะสื่อเหมือนกันนะบอกว่าผิดหวังกับคำถามนี้เขาบอกว่า
เออ
อืม
เราไม่ได้กำลังเล่น PlayStation
เออ
พูดง่ายๆไม่ได้กด winning อยู่ที่เติมตัวรุกลงไปเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
เขาต้องคำนึงถึงความสมดุลแล้วก็ทีมก็เล่นเกมรุกกันแบบสุดความสามารถแล้วซึ่ง
ครับ
อืม
ที่คล็อปพูดจริงๆมันก็มีเหตุผลแต่มันก็จะย้อนกลับไปตั้งคำถามอีกว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลต้องการสามแต้มนะ
ครับ ใช่อย่างอย่างอย่างที่อย่างที่โบ๊ทบอกเลยว่า
อืม
คือถ้ามองในมุมกุนซือจริงๆอ่ะเขาก็มีมุมที่ต้องคิดหลายมุมเพราะว่าจะมาเสี่ยงแบบมันไม่ใช่เกมอย่างที่เขาพูดเลยจริงๆเลย
มีมุมต้องคิดเขาใช่ครับ อืมอืม
อืม
แต่ในสถานการณ์แบบนี้มันย้อนกลับมาที่เมอร์ฟี่พูดเลยว่า มันต้องเสี่ยงหรือเปล่าล่ะ
ใช่
เกมที่คุณต้องการสามแต้มอ่ะ
อืม
ถูกครับ
มันไม่ใช่ว่าคุณนำแมนซิตี้อยู่สิบแต้มแล้วคุณจะมาคิดว่าเสมอก็ได้
อืม อืม
นี่คุณ ถ้าคุณไม่ชนะคุณโดนแมนซิตี้แซง
แล้วเมื่อวานเนี่ยเอเวอร์ตันก็ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับลิเวอร์พูลมากเกินไปเพราะฉะนั้นการจะเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปเล็กน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยๆมันก็ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเอาทีมพยายามบุกพยายามเติมเกมรุกเพื่อหวังจะคว้าชัยชนะนะ
ครับผม
อืม
อืมคือผลเสมอกับเวสต์แฮม
อืม
นะครับผลเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลเสมอกับเอเวอร์ตัน
ครับ
สามเกมนี้เนี่ยคือเราได้เห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลสามารถเล่นเกมรับได้
อืมอืม
แล้วเล่นเกมรับได้ดีด้วย
ครับ
ครับ
มีพัฒนาศักยภาพเรื่องเกมรับขึ้นอย่างสูงเลยในฤดูกาลนี้เนี่ยโดนยิงประตูน้อยมากเสีย
อืมอืม
ครับ
ประตูให้กับคู่แข่งน้อยมากแต่เมอร์ฟี่เขาบอกว่าทีมที่จะเป็นแชมป์ทีมที่จะก้าวไปสู่เส้นทางของการเป็นแชมป์น่ะเกมรับดีอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มันต้องผนวกกับเกมรุกที่ยอดเยี่ยมด้วย
อืมอืม
ครับ
คือเขาก็จะสื่อประมาณว่าเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยไร้ที่ติแล้ว
อืม
อืม
ทำได้ดีแต่ฟุตบอลมันก็ตัดสินกันที่ประตูอยู่ดี
ใช่เขาบอกว่าเขายังไม่คิดนะว่าแม้ว่าว่าลิเวอร์พูลจะเสมอนัดเนี้ยไม่ได้คิดว่าลิเวอร์พูลจะหมดแชมป์แล้วหมดลุ้นแชมป์
อืม ครับ
ไม่มีลุ้นอะไรแล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพียงแค่ว่าเขามองว่าน่าเสียดาย
อืม
ที่มา drop แต้มกับเอเวอร์ตันนะครับเพราะว่าโอเคแหละมันมีเหตุผลที่ว่าเอเวอร์ตันเองก็เล่นด้วยความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ โดยปกติแล้วเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเอเวอร์ตัน
เมอร์ซีไซด์นะ
ศึกเมอร์ซี่ไซด์แล้ว ด้วยเป้าหมายของเอเวอร์ตันรู้อยู่แล้วว่าแพ้ทีมไหนก็ได้
อืม
ไม่แพ้ลิเวอร์พูล
แล้วไหนจะมีเรื่องเงื่อนไขที่ว่าทีมใดเป็นแชมป์ก็ได้
เออ
แต่ขอไม่ใช่ลิเวอร์พูล
ใช่ พอเงื่อนไขนี้เข้ามาประจวบเหมาะกันและบวกกับการความที่เป็นดาร์บี้
เออ
เออ
พวกเขาก็จะเล่นด้วยแรงกระตุ้นที่มากเป็นพิเศษ
อืมโหแล้วบรรยากาศของแฟนบอลในสนามนี่
อืม
คือบรรยากาศนี่กดดันสุดๆเลยทั้งเรื่องของเสียงเชียร์เสียงโห่เสียงอะไรก็ตาม
<laughs> เออ เออแต่เมอร์ฟี่เขาบอกว่าผิดหวังเพราะว่าเราลองไปย้อนไปดูเลยหลายเดือนที่ผ่านมาฟอร์มเอเวอร์ตันเป็นยังไง
ไม่ดีเลย
อืม
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอเดี๋ยวชนะ
จริงครับ
วนเวียนไปไม่สม่ำเสมอ
สถิติการเปิดกูดิสันพาร์ครับมือลิเวอร์พูลในช่วงหลังๆก็ชนะไม่ได้เลยด้วย
อืมอืม
ใช่คือมันมีหลายๆเหตุผลที่ลิเวอร์พูลควรจะต้องทำให้ได้เขาบอกว่าแน่นอนพอดูตอนนี้ลิเวอร์พูลมีพัฒนาพัฒนาการที่เกิดขึ้น ปีที่แล้วจบฤดูกาลลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้ยี่สิบห้าแต้ม
อืม
อืม อืม
ยี่สิบห้าแต้มนะครับแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้แต้มเดียว
ครับ
คือมีพัฒนาการให้เห็นเกมรับก็ดีที่สุดในลีกเสียเพียงแค่สิบห้าลูกเท่านั้นเสียน้อยมากๆเสียน้อยที่สุดในลีกแต่จุดสำคัญเลยเขาบอกว่าเกมรับอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องมีวิธีชนะคู่แข่งได้ด้วยอันนี้สำคัญ
อืม จริงครับ
อืมอืมคือบางครั้งเนี่ยเราเราเห็นของแมนซิตี้
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยเขามีเกมที่ชนะคู่แข่งหนึ่งประตูต่อศูนย์
ทรหดเหมือนกัน
เออคือเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยคือการเล่นกับเกมที่
ครับ
ทีมที่เล่นเกมรับลึกเนี่ย
ครับผม
ครับ
ซิตี้มักจะเจอปัญหาตลอดมักจะบุกบางครั้งก็ตื้อๆไปเหมือนกันแต่ เขามีวิธีที่จะสามารถเอาชนะได้
อืม
ครับ
เล่นด้วยความเป็นธรรมชาติแม้ว่าจะมีความกดดันเข้ามาแต่ยังสามารถบดแล้วได้หนึ่งประตูซึ่งมันเพียงพอต่อการเก็บสามคะแนน
ครับ
แมนซิตี้ทำได้แต่ฝั่งลิเวอร์พูลทำไม่ได้แบบนั้น
อืม
อืม
อืมอันนี้คือสิ่งที่เมอร์ฟี่กำลังตั้งคำถามว่าหลังจากนี้ถ้าคุณอยากจะ
อืม
เก็บผลการแข่งขันให้ดีในเก้านัดที่เหลือ
อืม
จำเป็นจะต้องพัฒนาเรื่องอื่นที่มันนอกเหนือจากเกมรับด้วย
ต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้
คือผม ผมมองว่าไม่ไม่อยากให้ใช้คำว่า
อืม
สู้ซิตี้ไม่ได้
อืม
ครับ
แต่ให้ใช้คำว่าเอาฟอร์มเก่าๆกลับมาดีกว่าเพราะฟอร์มเก่าๆก่อนหน้านี้เกมรับดีเกมรุกยิงได้
อ่า อืม
อ่าเกมรุกไม่ได้ถึงกับถล่มบ่อยนะช่วงที่ผ่านมาช่วงช่วงที่ฟอร์มดีๆแต่มีวิธีเก็บสามแต้มได้เก็บสามแต้มได้เก็บสามแต้มได้สามแต้มได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต้มถึงได้ถึงตรงนี้ได้ไง
อ่า ถูกถูก ช่วงที่อย่างเช่นช่วงต้นฤดูกาลบางนัดที่เขาคิดว่าเป็นปีก่อนๆลิเวอร์พูลสะดุดไปแล้วแต่คว้าชัยได้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องเอาเอา
อ่า ครับ ใช่
moment แบบนั้นนะกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
อืมเพราะว่าถ้าเทียบจากแนวรุกนะครับการยิงประตูในกลุ่ม
ใช่ครับ
Big Six ด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็เป็นรองแค่แมนซิตี้ทีมเดียวเท่านั้น
ครับ
ใช่
กับทีมอื่นเนี่ยยิงประตูเยอะกว่าหมดเลยอาร์เซนอลแมนยูสเปอร์เชลซี
อือฮึ
อืม
สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้นะครับแต่ บางเกมมันยังไม่ดีพอ
ใช่อ่ะอย่างอย่างนัดที่แล้วเจอวัตฟอร์ดถล่ม
อ่า
ห้าศูนย์
อืม
ก่อนหน้านู้นเล่นในบ้านเจอบอร์นมัธถล่ม สามศูนย์ ถ้าแบ่งประตูพวกนี้ไปยิงเกมเยือน จะเป็นสามแต้มไหมถูกไหมอันนี้ถ้า
<laughs> เขาจะ
เออ
แบ่งได้นะผมไม่ได้บอกว่ามันแบ่งได้หรอกแต่แค่จะพูดให้ฟังว่าแบ่ง
อืม อืม สมมุติอ่ะสมมุติ
อ่าไปยิงนัด นัดเยือนนัดละ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ อย่างที่ซิตี้ทำได้
คือพูดง่ายๆ
ได้แต้มเต็ม
ไม่ต้องยิงเยอะแต่ยิงให้ได้ทุกนัด
ใช่
อืม
อ่า
อืมอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องแก้ไขในเก้า
ครับ
อืม
เกมหลังจากนี้ ขณะที่ทางด้านแกรี่เนวิลนะครับก็ออกมาตั้งคำถามถึงลิเวอร์พูลเหมือนกัน
ครับผม
อืม
นะแต่ว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดอยู่ณเวลานี้คือคนคอยคุมจังหวะ
อืม
เออในเรื่องของความนิ่งเนี่ยผมว่าเราเราเราก็พูดกันมาเยอะว่าลิเวอร์พูล
อืม อืม
ครับ
ช่วงนี้ไม่นิ่งเลย
อ่าฮะ
และซึ่งแกรี่เนวิลแล้วก็สกายสปอร์ตเนี่ยเขาก็วิจารณ์ถึงจุดนี้เลยนะครับว่า เขาบอกว่าถ้าคนได้ดูเกมนะจะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยว่านักเตะอย่างฟาบินโญโมฮัมเหม็ดซาร่าแอนดี้โรเบอร์สันผลัดกันจ่ายบอลพลาดเลยครับ
อืม
อืม
ผลัดกันจ่ายบอลพลาดเลยแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยความแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเล่นไปเวลายิ่งบีบครึ่งหลังความแม่นยำเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
น้อยลงไปอีก
อืมอืม
อ่า
อืมทั้งๆที่เกมปกติเนี่ยในช่วงครึ่งหลังถ้าเราเน้นกว่าเดิมเนี่ยเราควรจะทำได้ดีกว่า
นี่ อืม
อืม
เราควรจะทำได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรก
แต่ ยิ่งเล่นเหมือนยิ่งรีบจังหวะไม่มีคนคุมเลยรีบรีบรีบแล้วเสียถ้าที่ผมเห็นเมื่อวานเนี่ยอันนี้มุมของผมแหละ
เออ อืม
รีบอะเหมือนอยากจะได้ชัยชนะ
ครับ
บางจังหวะควรจะช้ากว่านี้ก็เล่นไปเล่นเร็วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนวิลบอกว่าแผงมิดฟิลด์สามคนของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีใครคุมจังหวะเกมได้เลย
ครับ อืม
ในสถานการณ์ที่แบบบรรยากาศมันกำลังเดือดๆอย่างเกมดาร์บี้แบบเนี้ย
ครับ
ไม่มีนักเตะที่คุม tempo
ครับ
อืม
เขาเขาพูดแบบนั้นนะครับ
อืม
ส่วนเจมี่คาราเกอร์ก็เสริมว่าการเปลี่ยนตัวไม่ค่อยโอเคมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลทำงานในเกมรับยอดเยี่ยมแต่ในเกมที่คุณต้องสร้างปัญหาให้เอเวอร์ตัน ต้องเปลี่ยนเอามิดฟิลด์ตัวรุกลงมาแก้เกมนี่ก็พูดเหมือนแดเนียลเมอร์ฟี่นะ
แต่คาราเกอร์ย้ำตรงจุดที่ว่าเปลี่ยนช้า
อืม
คือสองคนแรกที่เปลี่ยนเป็นมิลเนอร์กับฟิมิโน่ใช่ไหมอันนั้นนาทีที่หกสิบกว่าก็โอเคนะแต่เปลี่ยนคนสุดท้ายที่เป็นอดัมลาลาน่าเนี่ยเราก็เกิดคำถามแล้วว่าเลือกอดัมลาลาน่าแต่ที่มันมันแย่ยิ่งกว่าเนี่ยคือนาทีที่แปดสิบสี่เพิ่งเปลี่ยนคนสุดท้าย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อืมคือมันช้าใกล้จะ
ครับ
แล้ว
จบเกมแล้ว
ผมไม่เห็นอดัมลาลาน่าทำอะไรได้เลยเพราะว่าเวลาก็เหลือให้เล่นน้อยด้วยอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
แต่แต่ว่าเรื่องของตัวคุม tempo เนี่ยผมเห็นต่างกับกูรูนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ครับ อืม
ผมว่าบางทีเกมใหญ่ๆบางนัดลิเวอร์พูลก็มีคนคุมจังหวะแบบนี้ได้ดีนะครับอย่างเช่นอ่าตอนที่แมนยูยังเป็นโชเซ่มูรินโญ่
ครับ อืม ครับ
เจอเจอร์เก้นคล็อปวันนั้นใช้ฟาบินโญ่เป็นคนคุมจังหวะ ก็ถือว่าทำได้ดีผมมองว่าจริงๆเนี่ยปัญหาของลิเวอร์พูลในแดนกลางเนี่ยมันก็เหมือนกับที่แดเนียลเมอร์ฟี่บอกมันขาดคนที่สร้างความแตกต่างมิดฟิลด์ตอนนี้มันคล้ายกันเกินไปหน่อย
ครับ
ถ้ามีท้ายแบบนาบิลเฟคีหรือฟิลิเป้คูตินโญ่แบบนี้ผมว่าผมว่าตำแหน่งเนี้ยอาจจะสำคัญกว่าตัวคุม
อืมอืม ครับ
tempo ด้วยซ้ำถ้ามองเฉพาะลิเวอร์พูลที่จริงๆมีคนคุมถึงสองคนก็คือฟาบินโญ่กับเฮนโด
อืม อืม
ครับครับ
หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่นักเตะ
อืม
เจอกับสถานการณ์กดดัน
อืมอืมอืม
อืม
แล้วฟอร์มตกพร้อมๆกัน
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้พวกกูรูก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันกูรูสื่อแฟนบอลเห็นเหมือนกันรู้เลยว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่เป็นธรรมชาติมีความกดดันมีรับมือกับแรงกดดันไม่ได้
อืมอืม ครับ
แต่ เจอร์เก้น คล็อป <laughs> เขาเคยพูดนะว่า พวกคุณพูดมาได้ไงว่าพวกพวกเรากดดันพวกเราไม่ได้กดดัน
อืม
อืม
อันนั้นเจอร์เก้น คล็อปป์ก็พยายามปกป้องทีมก่อนหน้านี้นะ
อืมอืม
ครับคือคือผมเห็นแค่เฟอร์กิลฟันไดที่เล่นแล้วไม่มีความกดดัน
อืม เออนะ
เล่นดีจนกูรูออกมาชมว่าเหมือนเขาเล่นอยู่ในสนามเด็กเล่น
ครับ
อืม
คนอื่นๆคนละไซส์กัน
เออ
อืมคือในเกมที่ลิเวอร์พูลเก็บผลการแข่งขันที่คาดหวังเอาไว้ไม่ได้
ครับ
หรือว่าผิดหวังจากผลการแข่งขันเนี่ยเราไม่ค่อยวิจารณ์ว่าลิเวอร์พูลฟอร์มตก
อืม
หรือว่าลิเวอร์พูลฟอร์มภาพรวมไม่ดีแต่เรามักจะมาพูดถึงเรื่องของความกดดันเสียส่วนใหญ่
ครับ อืม
ครับ
นะสังเกตแบบนั้นนะในช่วงหลังๆบรรดากูรูต่างๆไม่ค่อยวิจารณ์ว่าแต่ละคนฟอร์มแย่แต่ละคนฟอร์มไม่ดีเล่นผิดพลาดแต่เรื่องหัวใจหลักๆคือเรื่องของการแบกรับความกดดัน
จริงจริงจริง อืม ประสบการณ์ด้วยนะ
ประสบการณ์นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรีบแก้ไข
ครับ
ครับ
แล้วกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นให้ได้โดยเร็วที่สุดในเก้านัดที่เหลือหลังจากนี้
อืม
ครับ
อ่ะว่าแล้วก็ไปดูโปรแกรมกันที่ทางหลังจากนี้ครับของทั้งสองทีมลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เก้าเกมพรีเมียร์ลีกสุดท้ายของทั้งสองทีม
ครับ ก็จะมีเกมสำคัญเนี่ยทีมละสองนัด
ครับ
ลิเวอร์พูลเนี่ยสำคัญก็คือต้องเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นเกมเหย้าแล้วก็เจอกับเชลซีเป็นเกมเหย้าเหมือนกัน
ครับ
อืม
ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์ขออภัยครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเกมหนักๆก็คือเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
อ่า ก็ของลิเวอร์พูลเนี่ยเกมใหญ่จะเล่นในบ้านสองนัดเลย
ครับ
อันนี้คือคือข้อดีเล็กๆนะครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านทั้งสองนัดเลยใน
ครับ
อืม
แอนฟิลด์ส่วนของแมนซิตี้เนี่ยเกมใหญ่เนี่ยจะมีเหย้ากับสเปอร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่จะเป็นเกมที่สำคัญมากๆเมื่อดูจากโปรแกรมเนี่ย
อืม
จะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือ อ่าตรงสัปดาห์ที่สิบเจ็ดมีนาคมเห็นไหมครับ
อืม
ครับ
ฟู
ช่วงที่เว้นเอาไว้
ใช่ ลิเวอร์พูลมีเตะกับฟูแล่มแต่แมนแมนอ่าไม่ใช่แมนยูไนเต็ดแมนซิตี้ เตะฟุตบอลถ้วย
อืม
อืม
ก็เลยต้องเลื่อนโปรแกรมตรงนี้ที่จริงต้องเตะกับแมนยูไนเต็ดนะครับเลื่อนไปเดือนเมษายนอย่างที่ดอกจันเอาไว้ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบสี่เมษายน คือเลื่อนไปเตะย้อนหลังแล้วก็เท่าที่ผมอ่านมาใน บี บี ซี นะครับเกมกับคาร์ดิฟซิตี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้แมนซิตี้สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ เอฟ เอ คัพได้อีกเกมกับคาร์ดิฟก็จะเลื่อนไปอีกดังนั้น
ครับ
อืม
มันมีความเป็นไปได้ว่าในช่วงหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะเตะฟุตบอลลีก รัวๆรัวๆเตะไปก่อนแมนซิตี้นัด
อืมอืม
อืมอืมคือเก็บเก็บโปรแกรมให้มันครบก่อน
สองนัดเลย ครับ
ของตัวเองแต่ว่าช่วงระหว่างประมาณกลางเดือนมีนาคม
ครับ
มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเตะมากกว่าซิตี้สองนัด ซึ่งมันหมายความว่าถ้า
ใช่ อ่า
ลิเวอร์พูลเก็บแต้มได้หมด
อืม
ครับ
จะมีโอกาส ขึ้นไปนำถ้านับจากเวลานี้นะคือมากสุดคือห้าคะแนน
คือเป็นการโยนความกดดันใส่ซิตี้อีกครั้งหนึ่ง
คือจะมีช่วงเวลาที่เตะนำไปก่อนเลยประมาณนัดถึงสองนัด
อืม
เป็นไปได้เลย
อืม
อยู่ที่ว่าถ้าช่วงนั้นลิเวอร์พูลชนะรวดได้ไหมชนะรวดได้ผมว่าก็กดดันแมนซิตี้ได้บ้างเพราะว่าแมนซิตี้ต้องไปตามเก็บเกมตกค้างเอาเอง
อืม คือตอนนี้ที่ผ่านมาสิบกว่านัดลิเวอร์พูลแบกรับความกดดันจากซิตี้มาแล้ว
ครับ
คราวนี้คือเวลาโยนความกดดันคืน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าซิตี้เขายังผ่านไปได้โ
ครับ
ก็ต้องยอมก็ต้องยอม
อ้นี่ก็ต้องชมเขาต้องยอมเขาเออเออ
อืม
หรือถ้าลิเวอร์พูลไอช็อตที่ผมบอกเองว่าห้าหกนัดเนี่ยได้เตะต่อเนื่องเนี่ยถ้าไปพลาดเองซะก่อนเนี่ย
ครับ โอ้โห
ก็ไม่รู้จะต้องไปพึ่งใครแล้วครับ
ใช่ใช่
อืมนะ
พึ่งใครไม่ได้แล้วทีนี้
ครับทั้งสองทีม
ครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับโมเมนตัมเนี่ย จริงๆหนึ่งแต้มทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้
อืม
ครับ
นะโชคชะตาอยู่ในมือของตัวเองแล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งคู่แข่งไม่จำเป็นต้องไปแช่งแฟนลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องไปแช่งแมนซิตี้แฟนแมนซิตี้ไม่จำเป็นจะต้องไปแช่งลิเวอร์พูลไปเชียร์ทีมรักดีกว่า
ครับผม
แต่
เอา
อืม
ผมว่า
ทีมของตัวเอง
แต่ผมว่าลิเวอร์พูลต้องเชียร์เพิ่มอีกทีม
<laughs>
อ๋อเชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูสิครับ
เชียร์เลสเตอร์ได้ไหมครับ
แฟนลิเวอร์พูลต้องเชียร์แมนยู
เออ
วันนั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลอย่างนี้ไหม
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าแฟนแมนยูไนเต็ดจะจะเปลี่ยนไปเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดซิตี้หรือเปล่า
<laughs> นะครับ เอ
เออ
ก็
อคือมัน
เออเออ
เป็นไปได้
ค่อนข้างซับซ้อน
แล้วมันมันคลาสสิกตรงที่ว่าถึงจุดนั้นแมนยูก็ต้องลุ้น top four อยู่
เออ
แมนยูจะเลือกอะไรระหว่าง top four หรือขัดขวางไม่ให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์
โอ้โ
อืม
เออ
หคือ แฟนแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยเครียดนะ
คือ คือผมว่าผม
ตอบยากเลยอ่ะ
ผมว่าในในในความรู้สึกแฟนบอลอ่ะ ผมเชื่อเลยแฟนบอลหลายๆคนของแมนยูไนเต็ดไม่อยากให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์หรอก
อืม
อืม
แต่ว่าอันนี้ถ้ามองในฐานะนักเตะ
ครับ
ผมว่านักเตะเขาก็ไม่อยากไปเล่นแล้วแพ้
ถูกต้อง
ใช่ใช่ถูก
มันเป็นเกมดาร์บี้ที่คุณเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ
คุณอยากให้แมนซิตี้มาสอยถึงถิ่นเหรออันนี้ในความ
อืม อืม
make sense เลยผมว่านักเตะเล่นเต็มที่แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วเรื่องโบนงโบนัสอะไรอีกสำหรับการไปเล่น
อืม
ยู ซี แอล ปีหน้า
ครับอืม
อืมนะติดตามดูครับอีกเก้านัดนะครับเราจะได้ทราบผลแล้วว่าในฤดูกาลนี้ใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับ
ครับ
จะเป็นซิตี้ที่สร้างประวัติศาสตร์ป้องกันแชมป์หรือจะเป็นลิเวอร์พูลที่กลับมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่
ในรอบยี่สิบเก้าปี
ห่างหายไปนานมากๆนะติดตามดูกันนะครับนี่เป็นทั้งหมดครับของ
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับรับชมได้สองช่องทางใน Facebook นะครับของ Siamsport อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube นะครับของ Siamsport Channel เข้าไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลามีรายการใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกันนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ